นะเดี๋ยวเดินพ่อเลินดูไหมเนี่ยเล่นทุกวันเลยดูแก้มมีแต่ดินนะ ดูครับดูครับโอ้โหแต่ก็ได้เล่นครบทุกเชือกนะแม่แม่หน้ามือคอยเถอะวะ ฉีดให้ แชร์เลย สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาเจอกับพี่เดือนกันนะครับ มามา จะพาแม่แม่ เอฟ ซี ดูพี่เดือน เล่นน้ำว่าจะเล่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้น้องปานอาบแบบทุ่มๆให้เลยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี รอพี่เดือนกินน้ำเสร็จก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้อ้อยมานะครับแบกอ้อยมารอนะครับอ่ะ เขามาฉีดไกลๆเลย ฉีดให้เปียกเลย เล่นวันละตอนเย็นๆก็จะพาเล่นครั้งหนึ่งนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ พี่เดือนนะครับเล่นทั้งสามเชือกนะครับเชือกทางนู้นเขาได้เล่นกันแล้ว นี่นู่นนู่นเป็นเจ้าอยู่นู่นพี่ดาวอยู่นู่นนู่นเล่นจน จนแฉะครับมาตามคิวนะครับนี่คิวสุดท้ายก็เป็นพี่เดือนครับ แต่ก็ได้เล่นครบทุกเชือกนะแม่แม่หน้ามือคอยเถอะวะ ฉีดให้ แชร์เลย เออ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  นี่แหละพี่เดือนเวลาถูกน้ำก็จะแบบ เครื่องอะไรล่าเริงเขาเรียกยังไงนะครับ จะดีดๆหน่อยนะพี่เดือนละ เอาห้อยให้นะครับ เพิ่มเข้ามาอีก ฉีดให้ฮอดอ่ะ นี่นะครับพาดูพี่เดือน อาบน้ำกันนะครับผม เป็นไง ควานช้างครับควานช้างปองปอน <laughs> ให้กินน้ำไม่ได้อย่างเดียวครับกับโยนหญ้านะครับเข้าไม่ได้นะครับทุกเชือกนะครับยกเว้นแม่แป้งนะครับที่เราเข้าได้นะครับ อ้อมมาฉีดข้างๆนี่อย่างน้ำให้เปียกๆอ่ะ หือหือ ไป นะครับ มาทางนี้ฉีดให้แฉะๆเลยนะ เราไปดูทางนู้นเดี๋ยวทางนู้นแห้งก่อน พี่เดือนก็ให้พี่เดือนเล่นกับพี่ปอนไปนะครับเดี๋ยวพี่ปอนก็จะจัดขยะไปทิ้งอีกทิ้งอีกนะครับ แม่ซีบอกว่าฟังอีสานไม่เข้าใจเดี๋ยวจะลองพูดไทยทั้ง คลิปดูนะครับผม อาจจะตก ตกอีสานนิดนึง <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วค่ะ มาดูฝั่งนี้ก็ทำอะไรกันนะครับ เฮ้ย โอ้โหมาดามน่าจะร้อน ไม่มีอะไรกินอย่าเพิ่งกินมาดามเล่นน้ำก่อน พื้นมันแฉะแล้วมันทำความสะอาดยากนะมาดาม โอ้ ดูทางนู้นดูทางนู้นก็ทำอะไรครับ วันนี้แม่ เอฟ ซี มาก็จะคึกคักหน่อยนะครับ ว่าน้องดาวนะครับ เออส่วนน้องดาวก็ได้อาบนะครับแต่แต่แห้งแล้ว อาบก่อนเพื่อนจนแห้งแล้วนะครับแม่แม่พีดู อีอี จันเจ้าก็ แฉะอยู่นิดนึงดูมาทำทุกวันนะครับ คือ มวนเลยแบบนี้ย่ำล่างเราเป็นพ่อเลื่อนเด้อจันเจ้าเขามาดำเป็นลุงดำเนี่ยเป็นคนอาบน้ำให้ มวนย่ำเล่นหุ่นเบื้องหุ่นโอ้ ตกอีสานอีกแล้วครับ โอ้ โห โอ้โอ้ โอ้ดูมาดามครับดูมาดามครับ ตกอีสานเฉยนะเมื่อกี้ เออเออ เออ เออมานี่ เออมานี่ได้ลงได้บอมาดาม เอาครับเอาดูครับ ดูนะครับโอ้โหจันเจ้าได้ก่อนเลยแม่ดึงมันนิดนึงจันเจ้าได้ก่อนเลย เฮ้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย มาดูนะเดี๋ยวเดินพ่อเลินดูไหมเนี่ยเล่นทุกวันเลยดูแก้มมีแต่ดินนะ ดูครับดูครับโอ้โห โอ้โห แก้มมีแต่ดินนะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นบ้านเรานะครับ ไม่แบ่งพี่ดาวบ้างอ่ะท่านเจ้าไม่ไผ่อ่ะโอ้โห ดูมาดามมาดามยื้อมาดามยื้อ ให้กินหมดนะครับแต่น้องเขาก็กินกินมีเยอะเขาก็กินเยอะนะครับเราก็ให้ตามสัดส่วนที่เรา กำหนดไว้นะครับเพราะว่าบางทีให้เยอะเกินไปเดี๋ยวเป็นเหมือนรอบนั้นนะครับเราก็เริ่มให้ ให้เยอะอยู่แต่ให้เรื่อยๆนะครับไม่ได้ให้เยอะแบบทีเดียวนะแม่แม่ฟี แต่แม่ฟีมองว่าทำไมแม่แป้งดูเหมือนหิวจังนะครับ คือไม่ได้หิวนะครับเขาเป็นตามปกติช้างทุกเชือกนะครับ เขาเห็นแล้วก็กินนะครับช้างนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อีกแล้วอีกแล้วแม่ลูกคู่นี้ครับแม่ลูกคู่นี้ครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ยื้อยื้อยื้อ ยื้อยื้อยื้อ ยื้อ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 ถึงนะครับนม เจ้ากินนมถึงอยู่แต่ไม่รู้ไม่กินนะยื้อเฉยๆมาดูฝั่งทางนี้บ้างครับมาดูฝั่งทางนี้บ้างครับ โอ้ยโอ้ย เอาอ้วนเอาควักขอหน่อยเร็ว ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเอาควักควักขอหน่อยเร็วอ้วน เออเออเออโชว์โชว์เห็นเห็นกล้องแล้วตาเหลือกเลย โชว์ครับโชว์ครับโอ้โหโอ้โหมีอะไรโชว์พี่ปื้มไหมวันนี้ มีอะไรโชว์พี่ปื้มไหมอ่ะหือ มีอะไรโชว์ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย อืมอืมอืมโชว์ท่าอะไรเนี่ยยิมนาสติกอะไรเนี่ย โอ้ยไม่รู้จะดูใครดีฝั่งนี้ก็น่ารัก ฝั่งนี้ก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ ไม่มีท่าอะไรโชว์แล้วอ้วนวันเนี้ย วันนี้ไม่มีกล้วยไม่โชว์เลยนะอ้วนนะ กินเยอะแล้ววันนี้อ่ะ เออเออเออเอาโบกไม้ไม้นะเร็วโบกโบกโบกเออเออเออพุงสั่นพุงสั่น ดูพี่กับน้องครับพี่กับน้องครับ เออ เวลาน้องดาวอยู่กับ เออเวลาน้องดาวอยู่กับน้องจันเจ้าหนึ่งเหมือนน้องดาวตัวใหญ่มากนะครับแต่พอยืนกับพ่อทองกับเพื่อนๆน้องดาวก็ตัวเล็กเหมือนเดิมนะแม่พี่ ยังตัวเล็กเหมือนเดิมอ๋ออ๋อน้องจะยื้ออะไรนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือกก็ยาวอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ผูกให้ถึงกันนะแม่แม่พี่เพราะว่า เผื่อเราไม่ได้มองนะเผื่อน้องดาว เกิดอะไรขึ้นนะครับเผื่อน้องดาว กะน้ำหนักไม่ถูก เพราะว่าจันเจ้ากวนบ่อยเผื่อน้องดาวอารมณ์เสียน้องดาว เบียดไปเนี่ยน้องเจ้าปิวเลยเราก็ต้องผูกไกลๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เสียงอาจจะไม่ ค่อยได้ยินนะพอดี ไปจับทหารมาใช้เสียงเยอะเสียงยังไม่คืนกลับนะเสียงยังกลับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่แม่ อย่างวันนี้ก็ก็ถ่ายให้ดูพี่เดือนด้วยนะครับเมื่อวานพี่เดือนก็ได้เล่นนะครับปกตินะครับแม่พี่เดือนก็ได้เล่นแต่เราหันไปแป๊บหนึ่งตอนพ่อเลินฉีดนะครับ เราไม่ได้ให้ดูบางท่านบอกแล้วพี่เดือนได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นนะครับได้เล่นแน่นอนนะ บ้านนี้ทำอะไรทำให้ครบทุกเชือกนะครับแม่แม่เฟียบ หืมแค่เราถ่ายตรงนี้เพราะว่า เวลาพี่เดือนเล่นแล้วพี่เดือนไม่ค่อยเล่นนะแบบขีดเมื่อกี้ก็ยืนกินอ้อยนะไม่ค่อยเล่นอะไร เราก็ไม่รู้จะถ่ายคอนเทนต์ยังไงทำเป็นคอนเทนต์ยังไงนะครับแต่ฝั่งนี้เขาถ่ายคอนเทนต์แต่เกิดนะครับน้องดาวกับน้องจันเจ้านะครับ เราก็ถ่ายได้นะครับมีอะไรให้แม่ๆดูเยอะเลยนะครับ พี่เดือนก็มีเวลาพ่อเดือนขี่ก็จะ ถ่ายให้ชมอยู่ครับแม่ๆ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ต้องดาวงานเยอะด้วยเดี๋ยวถ่ายให้แม่ๆพี่ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปลื้มปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผม